สวัสดีครับพี่น้อง ยุทธ นครพนมครับ วันนี้จะมาฉีดยาควาย ควายปีกว่า ไม่สบาย ป่วย เป็นโรคหอบ เดินขึ้นมารีดนมไม่ไหว วันนี้ก็จะฉีดยาให้ครับ เดี๋ยวต้อนเข้าซองก่อน ไป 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 สามตัวเลยครับ ใช้ยาตัวเดียวกันครับ ตัวนี้โดนงูกัด ขาบวม เฮ้ เฮ้ ไป ตัวนี้ตาบอดข้างหนึ่ง มองไม่เห็น เป็นโหลงเหลง เฮ้ย เข้าไป ไป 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 ตาบอดสองข้าง ไม่รู้เป็นอะไร สงสัยโดนงูเป่าตา ตัวนี้ก็หอบครับ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน งูเป่าตาเหมือนกัน งูกัดกัน ตัวนั้นกัดขา ตัวนั้นเป่าตา ตัวนี้หอบ ไม่รู้เป็นอะไร หอบ ไป ไป เร็ว ไป ไม่ช็อตก็ไม่ไปครับ ตัวนี้กัดขา ยังดีที่ว่ามีแรงหน่อย เฮ้ย ควายสาวครับผม ไป ไป เนี่ย ตัวนั้นออกมา ไป เข้าไปเร็ว งูมันร้อนครับ หน้าร้อนมันก็เข้ามาในร่ม เข้ามาตากพัดลม ไป ไป มันจะกัดควายเรา งูมีหลายชนิด มีหลายพิษ เดี๋ยวพ่นยาฆ่าเชื้อแผลก่อนครับ ตัวนี้เป็นยาฆ่าเชื้อที่แผล แผลผุพองเป็นหนอง ยาฆ่าเชื้อพ่นให้แผลแห้ง แล้วก็ฉีดยา2ตัวนี้ครับ ยาเค ก็เพนสเต็ป พันสเต็ปนี่ช่วย สะล้างสิ่งสกปรก ในร่างกาย เคนี่เป็นยาสมานแผล ภายใน แก้เวียนหัว แก้ควายป่วยสิ่งอย่างหลายๆอย่างครับ ใช้อย่างละ30 ซีซี ใช้อย่างละ30 ซีซี เพราะว่าควายเพิ่งได้ปีกว่า ยังไม่ อายุยังไม่เยอะ ใช้เยอะไม่ได้ครับ เดี๋ยวควายแพ้ยาตาย ใช้30 ซีซี รุ่นหลายๆปีค่อยใช้50 ซีซีครับ จากที่ฉีดยาเสร็จนะครับ ก็จะกดล้างเครื่อง ความสะอาดเครื่องรีด กดล้างเครื่องนะครับ เครื่องก็จะทำงานเองอัตโนมัติ ล้างภายในท่อภายในกระบอกครับ ภายในท่อส่งนม เข้าไปในถังนม ที่เก็บบรรจุไว้ อยู่ที่โกดังครับ ก็จะ เก็บควายตัวนี้ นี่ควายคลอดใหม่ครับ ควายสาวลูกแรกคลอดใหม่ ขึ้นมา จะไล่รวมกันไว้กับ3ตัวที่ฉีดยา ไป คอกก็จะเลอะๆหน่อยนะครับเพราะว่า วันนี้งานเยอะไม่ได้ล้าง พื้นเมื่อเช้า ไปลงไปเร็ว อันนี้เป็นคอก3ครับที่รีดเสร็จ ก็ปิด เช็คความเรียบร้อยก่อนเลิกงาน ไม่งั้นเดี๋ยว ควาย หลุดคอกออกมาข้างนอก ก็จะไปชน รถชนใน ออฟฟิศพังครับ ต้องดูแลก่อนเลิกงานให้เรียบร้อย ควายที่ฉีดยาไปเมื่อเช้าครับ3ตัวหายหอบแล้วครับ หายหอบแล้ว ตอนนี้กินหญ้าปกตินะครับ หายหอบแล้วกินหญ้าปกติแล้ว3ตัว เดี๋ยวจะเอา ตัวที่4ตัวคลอดลูกมาเมื่อกี้ หลังรีดนมไปขังรวมกันไว้ครับ รอดูอาการว่า จะมีอาการหอบไหม มดลูกออกไหมนะครับ ไปขังรวมกันเลยได้ เดี๋ยวถ้า มีมดลูกออกหรือว่า ลุกไม่ได้เดี๋ยว หมอเข้าไปยากครับควายเยอะหมอไม่อยากเข้าไปกลางคอกใหญ่ อันที่เห็นเปียกๆน้ำนี่ก็เปิดน้ำให้เล่นนะครับ เปิดน้ำให้เล่นก่อนรีดไป เร็ว ลงไป ขังไว้คอกพยาบาลก่อนครับ พรุ่งนี้แข็งแรงดีแล้วก็ จะให้ไปรวมกันที่คอกหนึ่ง คอกควายคลอดใหม่คือคอกหนึ่ง คอกสองคือควาย รอผสม คอกสามคือควายที่ ตั้งท้องแล้ว จะแยกกันเป็น ชุดเป็นชุดแบบนี้แหละครับ ไม่งั้นก็จะยากต่อการดูแลและการจัดการ คอกสอง ผสมติดก็จะมาใส่คอกสาม คอกหนึ่ง จับสัตว์ผสมเสร็จ มดลูกหายดีแล้วก็จะมาใส่คอกสอง คอกพยาบาล มีกำลังดีแล้วแข็งแรงดีแล้วก็จะไปใส่คอกหนึ่ง ตามนี้นะครับการจัดการฟาร์ม ที่ต่างประเทศ เป็นขั้นตอนขั้นตอนนะครับ สำหรับพี่น้องท่านไหนอยากเอาไปปรับใช้ในฟาร์มก็ทำได้ครับ เพราะว่าเราไป ให้ควายอยู่รวมกันทั้งควาย แข็งแรงและควายไม่แข็งแรงเดี๋ยวควายที่ตัวแข็งแรงเลย บางทีก็ชนมันก็จะป่วย ซ้ำกันไปเรื่อยๆทำให้ เกิดการสูญเสียควายได้อันนี้รีดเสร็จแล้วครับ คอกสอง พักผ่อนครับนอนตากพัดลม นอนตากพัดลมกันเยอะเลย บางตัวก็กินอาหาร ตัวกินอิ่มแล้วก็นอนตากพัดลมเย็นสบาย อากาศไม่ค่อยร้อนแล้วครับตอนเย็น อันนี้คอกหนึ่งครับ คอกหนึ่ง มีแต่ควายสาวครับ มีแสงแดดหน่อยนะครับ นี่ควายข้อขึ้นใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ฝาก พี่น้อง FC ไปเพียงเท่านี้นะครับ ยุทธนครพนมพาดูการจัดการ หลังรีดนมเสร็จนะครับหลังเลิกงานในฟาร์มควายอิสราเอลครับ ขอขอบคุณในการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ยุทธนครพนมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ